ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันวิธีการสร้าง file pdf ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ การสร้าง file pdf นั้นสำคัญมากนะ เพราะว่ามันจำเป็นในการสมัครเรียนนะครับ หรือสมัครงานหรือสมัครอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในปัจจุบันนี้นะครับ ใช้ file pdf เยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าใช้วิธีแบบเดิมนะครับ มันค่อนข้างจะยุ่งยาก เราก็ใช้วิธีแบบใหม่ก็คือใช้มือถือของเรานี่แหละนะครับ ในการสร้าง file pdf แล้วมันทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ท่านต้องมีอันนี้ก่อนนะ Google Drive นะครับ ไปที่ Drive ของท่านนะครับ เปิดนะฮะ แล้วก็ไปตรงนี้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะสร้างว่าปพพ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ แล้วก็สร้างนะครับ ทีนี้พอสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ เครื่องหมายบวก ชับ แล้วก็ตกไปตรงสแกนเนี่ยนะครับ สแกน ปกตินะมันมันจะมีสองตัวเลือกให้เลือกก็คือกล้องถ่ายรูปกับ Line Camera นะครับ ปกติผมจะใช้ Line Camera นะครับ เพราะว่าภาพมันสวยกว่าชัดกว่านะครับ แล้วก็แบบนี้ไปนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะปึ๊บ แล้วก็ถ่ายไปเลย ก็ถ่ายเสร็จนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็น file pdf ให้ท่านไปตรงเครื่องหมายตรงนี้นะครับ crop นะครับ แล้วท่านก็ปึ๊บ ลากมา ลากมาให้มันพอดีนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็บันทึกนะฮะ ชึบ กดตรงนี้นะครับ ทีนี้ดูผลงานเราสิเป็นยังไงบ้าง ก็จะเป็น file pdf แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ใช้ได้หมดนะครับกับเอกสารทุกประเภทนะ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาพรีเซนต์เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ